น่าเสียดายแทนสาวกเลสเตอร์เหลือเกินที่ซีซั่นก่อนพลาดโอกาสคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกในเกมสุดท้ายหลังหลุดฟอร์มช่วงท้ายฤดูกาล เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเบรนแดน ร็อดเจอร์ออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ได้อย่างดีเกินความคาดหมาย ทำคะแนนเกาะกลุ่มหัวตารางมาโดยตลอด ทว่ามาเจอปัญหาตัวผู้เล่นหลักมีอาการบาดเจ็บทั้งเบนชินเวล ริคาโด เปเรล่า และเจมส์ แมดดิสัน ทำให้การจัดการไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามจากการที่พวกเขาติดท็อปไฟว์ของพรีเมียร์ลีกนับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม และดาวรุ่งหลายคนที่ได้โอกาสช่วงท้ายซีซั่นกลับส่งผลดีในเวลาต่อมา ซึ่งแน่นอนว่าฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้น เลสเตอร์ก็จะเป็นทีมที่น่าจับตามองจากบรรดายักษ์ใหญ่ในลีกที่จะประมาทไม่ได้ ขุมกำลังของเลสเตอร์ในปีนี้แม้จะเสียเบนชินเวลแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอังกฤษไปให้กับเชลซี ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ก็ได้ทีโมธีคาซานเย่ ฟูลแบ็กทีมชาติเบลเยียมจากอตาลันตาเข้ามาเป็นกำลังเสริมด้วยค่าตัว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ รวมถึงข่าวดีช่วงซัมเมอร์คือการที่สโมสรจับเจมส์แมดดิสันและเจมี่วาร์ดี้ต่อสัญญาได้ ซึ่งทั้งสองรายคือกำลังสำคัญของทีม โดยเฉพาะรายแรกที่มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมหัวแถวมาโดยตลอด ส่วนวาร์ดี้แม้อายุ สามสิบสาม ปีแล้ว แต่ผลงานสุดปังคว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน ซึ่งตลอดการเล่นบนเวทีสูงสุดอังกฤษ ห้า ปีหลังสุด เจ้าตัวการันตีซัดได้อย่างน้อย สิบ ลูกทุกปี สตาร์คนอื่นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฮาวิบานตัวรุกริมเส้นวัย ยี่สิบสอง ที่แจ้งเกิดเต็มตัว และมักจะถูกร็อดเจอร์ใช้งานอยู่เป็นประจำ รวมไปถึงวิเฟตเอเดดี้ตัวตัดเกมฝีเท้าดี ที่ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระ ชะลอเกมรุกฝ่ายตรงข้าม ซึ่งสถิติบ่งชี้ว่า แปด นัดที่เอนดิดี้ลงสนามน้อยกว่า สามสิบ นาทีหรือไม่ได้ลงเลย เลสเตอร์คว้าชัยแค่ สอง เกมเท่านั้น ส่วนอีก สี่ เกมแบ่งเป็นเสมอ สาม และแพ้ สาม ขณะที่เคเรซี่ อิเฮนาโช กองหน้าทีมชาติไนจีเรีย ยังจำเป็นต้องเร่งฟอร์มของตัวเอง ซึ่งบ่อยครั้งเรามักจะมองเห็นว่าเขายังไม่มีความพร้อมในเรื่องของการทำประตู ทิ้งโอกาสทองมากมายหลายครั้ง ภาพรวมของเลสเตอร์ชุดนี้ถือว่าเป็นทีมพลังหนุ่มที่มีเลเวลประสบการณ์มากขึ้นจากปีก่อน บรรดาแข้งอายุน้อยหลายคนได้รับโอกาสจากร็อเจอร์ ลงเล่นบนทีมชุดใหญ่ ทั้งลุคโทมัส เจมส์จัสติน ฮัมซาชูดูรี นอกจากนี้ตัวหลักอย่างยูริเตเลมอง คาร์ลาโซยุนซู ก็อยู่ในเกณฑ์อายุไม่ถึง ยี่สิบห้า ปี หน้าตาผู้เล่นเลสเตอร์ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จึงไม่ต่างจากเดิมมากนัก เพราะมีแค่ชิเวลเท่านั้นที่ย้ายออกไป และมีแคสซานเย่ที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายขวามาทดแทน โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไล่เลียงจาก แคสเปอร์ชไมเคิล ทิโมธี กัสซานเย่ ลุคโทมัส คักลาโซยุนซู จอห์นนี่ อีแวน ริคาโด เปเรล่า ยูริเตเลมอง วิเฟต เอนดิดี เจมส์ แมดดิสัน ฮาเวียร์ บาร์น เจมี่ วาร์ดี้ และอายุเซ่ เปเรส นอกจากเกมลีกที่เลสเตอร์ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างแรกแล้ว ยังมีบอลถ้วยยุโรปอย่างยูโรปาลีกให้ร่วมวงชิงชัย รวมถึงบอลถ้วยในประเทศทั้ง เอฟ เอ คัพ และลีกคัพ มองภาพรวมองค์ประกอบของเลสเตอร์ชุดนี้ถือว่าลงตัวมากๆ ทั้งในเกมรับที่มีตัวเก๋าอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลและจอห์นนี่ อีแวน ผนวกกับวัยสดอย่างคาร์ลาโซยุนซู ทิโมธี กาสตานเย่ รวมไปถึงจัสตินเจมส์แบ็กซ้ายดาวรุ่งที่เข้ามาติดทีม ส่วนเกมรุกวาร์ดี้ยังไว้ใจได้เสมอในเรื่องของการยิงประตู แถมมีแดนกลางที่พร้อมขึ้นมาสอดแทรก ช่วยในกรอบเขตโทษอาทิ ฮาวิบาน อายุเซ่เปเรส ยูริเตรมอง โดยเชื่อเลยว่าจิ้งจอกสีน้ำเงินตัวนี้ พร้อมที่จะเขย่าพื้นที่หัวตาราง ซึ่งพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะทำอันดับให้ดีกว่าเดิมจากซีซั่นก่อน นั่นคือการก้าวไปติดท็อปโฟร์ของลีกให้ได้อีกครั้งเลสเตอร์ซิตี้เปิดฉากการเจรจากับแซงเอเตียน เพื่อขอซื้อเวสลีย์ โฟฟาน่า เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ที่ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดกับทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าเลสเตอร์กำลังเดินหน้าเจรจาขอซื้อโฟฟาน่า กองหลังดาวรุ่งของแซงเอเตียน และตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปมาก ขณะที่ทางทีมดังลีกเอิงต้องการค่าตัวที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์